สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 23 ตุลาคม 2568 เป็นวันที่ดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีตุลมาที่ราศีพิจิก และจากราศีพิจิกก็กลับไปที่ราศีตุลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีพิจิก เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวพุธย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีพิจิกค่ะ วันที่ 23 ตุลาคม ดาวพุธจะย้ายจากราศีตุลมาที่ราศีพิจิก อยู่ที่พิจิกจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2518 พอย้ายมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ พิจิกดาวเจ้าเรือนพิจิกคือดาวอังคาร พุธอยู่ในเรือนอังคารเนี่ยเขาเรียกคู่วิวาทะ คู่ขัดแย้งกันใช่ไหมคะ มันก็จะเกี่ยวเรื่องของคำพูดทั้งหมดเนาะ การพูดจาหลอกลวงได้นะ หรือการสื่อสารที่มันไม่ชัดเจน ข่าวสาร ข่าวเท็จ ข่าวปลอม ข่าวจริงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นเรื่องของเครื่องมือสื่อสารก็ได้ เอกสารต่างๆก็ได้ค่ะ ก็ต้องมาดูว่าณจุดเนี้ยของคุณน่ะ ดาวพุธคุณเป็นเรื่องอะไร ดาวพุธคุณเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะกับราภะมากุมลัคนาคุณ มรณะกุมลัคนาเนี่ย เราก็มองอีกว่าบางคนน่ะ ดาวพุธมากุมรักปุ๊บเนี่ย อาจจะมีเขาเรียกว่ามีลางสังหรณ์แม่นเนาะ หรือสัมผัสเรื่องสิ่งลี้ลับเร้นลับได้ แต่อันนี้ก็บอกนะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ต้องโปรดใช้วิจารณญาณการรับฟังด้วยนะ หรือตัวคุณอะมีหัวพลิกแพลงเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ รวมถึงคำพูดของคุณเองเนี่ย น้องมองว่า บางทีคำพูดคุณอาจจะพูดอะไรแล้วเป็นจริงก็ได้นะ ระมัดระวังนิดนึง คำพูดเรื่องคำพูดเนี่ย อย่าไปว่าใครหรืออะไรเนี่ย บางทีมันอาจจะส่งผลกับตัวเราได้นะคะ เพราะว่าดาวพุธเป็นดาวมรณะกลุ่มรักเนี่ย เรื่องของการเจ็บไข้ป่วยเนี่ย ถ้าเรามองในมุมลบนะ มรณะเนี่ย คือปัญหาอุปสรรค โรคภัย คืออะไรล่ะ ดาวพุธเนี่ย อาจจะมีใครเขามีคำพูดที่ไม่ดีใส่คุณ ถ้าเรารู้แล้วเนี่ย มันเป็นระยะเวลาแค่ 7-8 วัน อดทนหน่อยค่ะ บางทีอ่ะ เข้าใจนะว่าบางคนนะการถูกว่าแต่ละคนมันแตกต่างกัน บางคนถูกว่าในทางที่ดี ที่ว่าแบบถูกพูด ถูกว่าลักษณะเป็นคำพูดที่ไม่ได้เสียหายมาก มันก็อาจจะเป็นในเรื่องของ อันนี้ก็คือมันก็เราไม่ต้องไปโต้ตอบปัญหามันก็เกิดขึ้น แต่บางคนน่ะคำพูดน่ะ คนอื่นพูดใส่คุณเนี่ย มันอาจจะรุนแรงอ่ะ บางคนก็ถึงคุณพ่อคุณแม่ บางทีมันก็อาจจะการที่ว่าโมโหอดทนไม่ได้ แล้วเราใส่อารมณ์ร้อนๆเข้าหากันเนี่ย มันก็เป็นปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ต้องรู้แต่คนเนาะว่า ในสถานการณ์ตรงนั้นคุณคือเจอเรื่องอะไร แม้กระทั่งบางทีมันจะมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งก็ได้เกิดขึ้นกับตัวคุณ ทีนี้ไอ้เหตุการณ์เนี้ย มันก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องของโรคภัยก็ได้ อย่างเช่นบางคนเนี่ย เพราะดาวพุธมันเกี่ยวเรื่องอวัยวะร่างกายคือแขนปากท้องกระเพาะใช่ไหมคะ บางคนเนี่ยกัดริมฝีปากตัวเองนี้ก็มี อันนี้ก็ดูจากคนนะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของ เรียกเครื่องเพศทั้งหญิงทั้งชายก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ให้ดู ตาม หน้างาน ของแต่ละคนว่าเป็นเรื่องอะไร บางทีพูดง่ายๆว่ามันถ้าเป็นเรื่องของคำพูดเนี่ยเข้าใจเลยคำพูดบางที ด้วย บางคน เราต้องรู้ว่าพื้นเดิมเราเป็นคน ถ้าเป็นคนแบบ ใจร้อนมุทะลุดุดัน คืออย่างเงี้ย ก็ต้อง อะไรนะ ใช้หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วล่ะ บางครั้งมันต้องปล่อยวาง ถ้าเราไม่ปล่อยวางเนี่ยหยิบมาสักทุกเรื่องเนี่ย มันก็เป็นปัญหาให้ได้เหมือนกัน มันอาจจะทำให้เราหงุดหงิดอะไรโมโหอะไรเงี้ย ก็ลอง นะใจเย็นๆเนาะ นะคะ ทีนี้ดาวพุธเองก็เป็นดาวเจริญราภะกุมลัคนาคุณเองก็จะมีโชคลาภนะ แต่อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วย คือได้มายังไงอะ ก็ต้องรู้ว่าลาภผลของทุกคนคือเรื่องอะไร นะ อันนี้ให้ดูนะ ถ้าทุกคนหมายเรื่องการเสี่ยงโชค ถ้าเป็นการเสี่ยงโชค บางคนอยากเสี่ยงโชคเนี่ย บางทีเนี่ย มันก็ต้องกลับไปดูก่อนว่า พื้นเดิมเรามีโชคจากการเสี่ยงโชคไหม ถ้ามันไม่มีการเสี่ยงโชคเนี่ย เราก็ไม่มีโอกาสได้ แต่ถ้าเรามี ในพื้นเดิมเรามีโชคจากการเสี่ยงโชคเนี่ย ก็จะได้ แต่ได้เนี่ย ได้ไม่เยอะ ได้ไม่มากนะคะ อันนี้ดูแต่คนเนาะ ทีนี้เราดูที่ พอวันที่ 31 ตุลาคมเนี่ย ดาวพุธคุณจะย้ายจากราศีพิจิกไปอยู่ที่ราศีตุล อยู่ที่ตุลเนี่ยจนถึงที่ 7 ธันวาคม 2568 มรณะคุณเนี่ย ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะกับราภะใช่ไหม มรณะไปอยู่ในเรือนวินาศ ก็มองว่าปัญหาต่างๆที่จะจบไป ทีนี้จบแบบไหน จบแบบ อยู่ ที่เดียวกันไหม แต่ห่างกันออกไป อยู่คนละแผนก หรืออยู่คนละสาขา นี่คือยกตัวอย่างฟังนะ จบ บางคนจบ ก็คือ อีก คู่กรณีอาจจะลาออกจากที่ทำงานไปเลยก็ได้นะคะ แต่มันคือเรื่องคำพูดนี่แหละ นะถึงบอกว่าก่อนหน้านี้ ถ้าเรามีปัญหาอะไรเนี่ย พอเราพูด กลับไปที่ราศีตุลน่ะ ปัญหาตรงนั้นมันจบเหมือนกัน เนี่ย จบแบบไหนอ่ะ แต่ละคนน่ะแตกต่างกันไปนะคะ ลองดูดีๆนะ แล้วดาวพุธเองเวลาเจริญราภะราภะอยู่วินาศ พูดเลยว่า เรามองในมุมบวกเนี่ยบางคนเนี่ยมีโชคลาภเกิดจากการ โชคลาภลับๆไม่เปิดเผยก็ได้ โชคลาภไม่คาดคิด หรือโชคลาภเกิดจากความเสียหายทีนี้ความเสียหายของทุกคนแตกต่างกันเนาะก็ต้องมาดูว่า ในช่วงจังหวะนั้นเนี่ยเรามีอะไรที่เสียหายในรูปแบบไหนมันมีเกณฑ์ที่ได้ ค่าใช้จ่ายตรงนั้นอะไรเงี้ยลาภตรงนั้นน่ะนะคะ ถ้าเรามองในมุมลบมั่งมุมลบเนี่ย พูดง่ายๆว่า อาจจะไม่มีลาภก็ได้นะ ก็ต้องดูว่าณเวลานั้นคุณลาภของคุณคืออะไรนะคะ ก็ดูนะมันจะแตกต่างกันนะสำหรับ ราศีพิจิกแต่ละท่านนะคะเพราะมันจะอยู่ที่พื้นเดิมของแต่ละคนด้วยนะถ้าทุกคนเนี่ยลาภะวินาศเอาพูดง่ายๆว่าถ้าเรามุ่งเป้าเรื่องการเสี่ยงโชคถ้าในพื้นเดิมคุณน่ะ มีดวงจากการเสี่ยงโชคจริงๆแสดงว่าบางคนน่ะจะได้จากการเสี่ยงโชคแต่ถ้าเราไม่มีเนี่ยมันอาจจะได้จากอื่นก็ได้ค่ะได้จากการทำมาหากินของเองหรือได้จากรายได้พิเศษคุณน่ะ ที่แต่คุณมีนะคะอันนี้ก็ดูนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะก็เป็นคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ